ที่วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ ตัวกรองบุหรี่นะครับ ผมตัวนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานเลยครับ กรองทิพย์กรองทองหรือว่า SMS สามารถใช้ได้หมดครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้สามารถถอดล้างได้ครับ ปกติครับ แนะนำนะครับ ให้ล้างน้ำเปล่านะครับ นี่ใส่พอดีเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม ตัวนี้ทำมาจากอะไรที่พรีเมียมมากครับ แค่ 290 บาทเองครับ นี่ครับคุณลูกค้า ข้อดีของตัวกรองบุหรี่นะครับ ลูกค้าหลายคน complain มาจากทางร้านนะครับ ก็คือ ไอน้อยลงนะครับ แล้วก็หอบน้อยลงครับ หอบหืดน้อยลงครับ ไอน้อยลงครับ นี่ครับ ก็คือสาเหตุที่ไอน้อยลงนะครับ ตัวน้ำมันไทร์กับ สารนิโคตินนะครับ มันจะ เข้าไปอยู่ในนี้ครับ เข้าไปอยู่ในนี้ครับ นี่ครับ คือตัวกรองครับ อีกอย่างหนึงครับ ข้อดีของตัวกรองบุหรี่นะครับ ก็คือไม่ทำให้ริมฝีปากดำนะครับ แล้วก็กลิ่นบุหรี่ไม่ติดปากด้วยครับ กล่องนี้เลยครับ 290 บาทนะครับ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ฟรีค่าส่งปลายทางครับ ทุกชิ้นครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ